อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็พามาดูหน้างานแห่งใหม่ของจานเตี๋ยวครับ เป็นงานขุดลอกสระเก่านะครับ ลอกลงประมาณหนึ่งเมตรครับ อ่ะสิบล้อเจ้าฟูโซเสียเบียร์ครับพี่หลงนะครับ มาดูว่าจะออกบ่อได้หรือเปล่านะครับ โอ้ทางมีลื่นครับมีลื่นนะครับ อ่ะถีบตัวออกมาครับท่านผู้ชม โอ้ควันจุตูดเลยครับ <laughs> อ่ะไม่ออกอาการครับไม่ออกอาการลื่นเลยนะครับ เอ น่าจะได้ช็อตเด็ดหน่อยนึงนะ นู่นครับ ฝั่งนู้นก็เริ่มเช็ครถเช็คลาแล้วครับ หกล้อก็มีสองคันสิบล้อก็สองคันครับผม กับหน้างานแห่งใหม่ทีมงานเสียทูลนะครับ เป็นงานขุดลอกสระเก่านะครับ ว่าไม่ต้องแต่งดีดอกจานเตียวทางนะเอาช็อตเด็ดให้หน่อย <laughs> โอ้ เสียเบียร์นี่ลื่นแล้วครับเรียบร้อยแล้ว โอ้ดำเลย โอ้วิ่งปากบ่อครับนึกว่าจะวิ่งไปไกลนะ งานวิ่งปากบ่อครับ ไม่รู้ว่าเขาจะถีบตัวออกจากกองดินได้หรือเปล่า เอาดับซะแล้ว <laughs> โอ้มันลื่นครับมันลื่น เอา ขึ้นได้หรือเปล่าเสียเบียร์ ยกดั้มวะ โอ้มันลื่นครับ จบชีวิตเลย รอดไหมออกได้ไหม อ๋อ ได้ครับได้ได้สองเพลานะ โอ้ทำไมมันดับง่ายอย่างเนาะ ปั๊มโซล่าไม่ดีหรือเปล่านี่ อ่ะใส่เยอะไม่ได้ครับนี่ ดูกองดินครับก็รู้ว่า ทางมันลื่นครับวิ่งลำบากนะครับ อ่ะเทยังไม่หมดครับ เปลี่ยนลาย ถอยไปใหม่ เหยียบพุ่งไปเลยวะไฮเลย เพราะว่ามันแบ่งดินแล้ว โอ้เล่นดิฟ แล้วครับเสียเบียร์ <laughs> โอ้เขาทำอะไรนี่ถอยกลับไปกลับมาอยู่นี่ ไปไหนแล้วนี่ อย่าบอกนะว่าไม่วิ่ง <laughs> มันลื่นวิ่งยากหรือเปล่า เอ๊ะเขาทำให้ทางมันเละทำไมนี่ เอา น่าจะจอดเลย เที่ยวเดียวรู้เรื่อง เอาจานเตี๋ยวเหงาเลยทีนี้ รถดั้มไม่ลงไปหาสักคันเลย เนี่ย <laughs> อยู่นั่นคนเดียวเลยเจ้า เอาจานเตี๋ยวครับ ส่งสัญญาณเรียกรถดั้มแล้วจะมาหรือไม่มานี่ ไม่มากินค่าแรงฟรีๆนะกอมๆเลยนะวันนี้จานเตี๋ยวบอก <laughs> ไม่มาก็จะ หมุนตัวเล่นอยู่นั่นนะ รถดั้มลงไปเถอะ สงสารจานเตี๋ยวเขา ไม่มาเขาจะทำอย่างอื่นนะ กวาด กวาดโคลนออกกันครับนี่ หรือจะให้ทำที่กลับรถนี่ โอ้เจ้าคุณปู่ใจกล้าหรือเปล่าลงมาเลย <laughs> ใจกล้าหรือเปล่าเจ้าเสียเปีย หกล้อนะเจ้า ไม่มีสองเพลานี่ขึ้นยากนะ มันลื่นนะเจ้า เอาใจกล้าครับโอ้ มาแล้วมาแล้วครับ อย่าถลายตกสายเด้อนั่น ไปแล้วครับเสียเปีย เอาจานเตี๋ยวจัดให้หนักๆหน่อยนะ <laughs> ลงไปลองทางครับรถหกล้อครับ เดี๋ยวมาล่ะยังถอยหลังลงมารถ ถอยเงาอยู่เป็นยังใครก็มึงมาฟี่ แคลนแคลนเรียนอยู่นี่ซะ มึงจะไปอวยใส่มันเละป่ะนี่ เอา ดันตูดครับ โอ้ เจ้าคุณปู่ครับ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า โอ้ ควันดำขโมงเลย โอ้รอดครับรอดเสียเบียร์ โอ้เสียเปียครับเสียเปีย โอ้ยังแรงครับยังแรงครับเจ้าคุณปู่ ส่วนสิบล้อเสียเบียร์นี่ก็จอดแล้วนะลงมาย่ำทางให้รถหกล้อครับ เอามาดูเจ้าฮีโน่กันต่อครับ มาดูว่าคันนี้นี่จะไหวหรือเปล่านะครับ ไปแล้วครับตึงเด็กสวนครับ <laughs> โอ้ฉายาเขาเนี่ย ชื่อเฟซเขานะตึงเด็กสวนครับ อ่ะไปตกหลุมพรางจานเตี๋ยวนะโอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ลงทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ ล้อหน้าล้อหลังนี่ลงเลย ทีมงานทรมานรถครับ <laughs> ทางนี้ เละมากครับ จานเตี๋ยวเจ้าทรมานรถดำนะ เจอจอมโหดครับไม่ยอมแต่งทางเลย ไม่ยอมทำทางให้รถดั้มวิ่งง่ายๆเลยนะจอมโหดนี่ นู่นเสียเบียร์เขาก็นั่งดูสถานการณ์อยู่นู่นครับ เอาออกตัวมาเด็กสวนครับ จะรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้ รอดครับรอด สบายสบายครับ โอ้เขาไปคำรามอะไรอยู่นู่นเลย เอาจานเตี๋ยวเกลาทางให้แล้วครับเริ่มยุบแล้วนะครับ เจ้าทำไมไม่ทรมานรถต่อล่ะ <laughs> อ่ะเสียเบียร์ครับหลังจากไปดูสถานการณ์นี่กลับมาอีกรอบครับ โอ้ดินติดกระบะครับจานเตี๋ยว เกาออกให้ เออ อ่ะเจ้าจะเจอจานเตี๋ยวแกล้งหรือเปล่าเสียเบียร์เจ้าเที่ยวนี้ มารอดูครับ คู่นี้นี่เขาชอบแกล้งกันอยู่เรื่อยนะ อ่ะ เขาจะแกล้งกันหรือเปล่าเที่ยวนี้นี่ โอ้ถีบตัวออกมาแบบไม่ต้องดันท้ายเลยครับ เจ้าพี่หลง เสียเบียร์นี่แรงอยู่แล้วครับ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ